大家好，我是季铁，今天我非常。
ผมตัวแทนทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีนะครับ ตัวแทนจากประเทศไทย นะครับ ในระยะเวลาในการทำงาน สาม วันนะครับผมกับ สาม คืน อากาศที่ติดลบ ยี่สิบเอ็ด องศาถึง สามสิบ องศานะครับ การทำงานเป็นไปอย่างยากลำบากนะครับ เพราะว่าของเราอยู่เมืองร้อนจะต้องมาปรับตัวกับอากาศที่แตกต่างจากบ้านเรานะครับ จะต้องมีการวางแผนการเตรียมงานฝึกซ้อมร่างกาย นะฮะทั้งการวิ่ง ทั้งการเตรียมตัวในด้านศิลปะนะครับ พอมาเจอในอุณหภูมิที่แตกต่าง เราต้องคอยแก้ปัญหาหน้างานนะฮะก็ เป็นไปอย่างยากลำบากนะครับผม ความรู้สึกนะครับผมในการได้รับรางวัลครั้งนี้ที่สามครับก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่าต่างตามลำบากแล้วก็ฝึกฝนพัฒนานะครับผมให้ดียิ่งขึ้นในตลอดสามวัน
ขอขอบคุณ โค้ชนะคะท่านรองเดชพลวิเชียรเชื้อนะคะ แล้วก็อาจารย์บุญยฤทธิ์นะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนที่มีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่น แล้วก็เราก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี แล้วก็ประเทศไทยค่ะ รู้สึกยินดีค่ะดีใจมากค่ะค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
นะครับท่านสื่อมวลชนนะครับทุกท่านที่ติดตามและก็ให้กำลังใจนะครับเสียงเชียร์จากคนทีมไทยทั้งสามทีมที่ร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็ จะได้เป็นการประชาสัมพันธ์นะครับผลงานของทีมนะครับของประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะให้ มีชื่อเสียงนะครับไปทั่วทั่วโลกนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ สำนักข่าวด้วยนะครับนะครับที่จะช่วยให้เผยแพร่ให้เห็นถึง ความสามารถนะครับของเด็กอาชีวะไทยนะครับสู่เวทีโลกครับและจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในปีหน้าคิดว่าเราจะคาดหวังว่าจะมารางวัลที่หนึ่งให้ได้ครับขอบคุณมากครับ ไทยแลนด์สู้สู้
มีความสุขกันนะว่าเราได้ทำงานสำเร็จตามที่เราตั้งใจไว้นะครับ เด็กๆได้ได้รับ ความเมตตาความ ดูแลจากวอลันเทียร์แล้วก็ทีม ทุกๆทุกๆทีมก็มีมิตรสัมพันธ์ที่ดี มหาลัยฮาร์บินก็ก็ดูแลเป็นอย่างดีต้องขอขอบคุณด้วยขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการ การอาชีวศึกษาด้วย ขอบคุณ มิตรภาพดีๆที่ได้ร่วมกันมาแล้วก็ สำหรับรางวัลที่ได้นี่ก็ถือว่า เป็นเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับทีมเรา นะครับ เราก็ก็ทำเต็มที่แล้ว รางวัลที่ได้ มันมันมันสำคัญในส่วนหนึ่ง แต่ว่าสิ่งสำคัญกว่าก็คือ ความผูกพัน ความสามัคคี ความร่วมแรงร่วมใจ แล้วก็สิ่งที่เยาวชนจะนำไปใช้ในอนาคตนะครับ ประสบการณ์ต่างๆที่ที่ได้มานั้นถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ เด็กได้รู้สึกปรับความอดทนนะครับได้รู้รู้สึกว่าการที่เราจะต้องมามาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มาเจอความเย็นมาเจออุณหภูมิที่ ที่ไม่เหมือนกับบ้านเรา เราจะต้องทำยังไง จะต้องปรับตัวยังไง จะต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นพอพอนักเรียนโตไปเป็นเป็น เป็นอ่าเป็นผู้ผู้ใหญ่ในอนาคตก็จะสามารถที่จะเป็นอ่า บุคคนสำคัญของประเทศได้ในอนาคตคิดว่าอย่างนั้น
ยอดในบ้านเรา
ก็ หนึ่งครับนักเรียนปวชสามเนี่ยครับ วัยกำลังที่จะเข้ามหาลัยครับ ซึ่งกลับไปเนี่ยนักเรียนก็จะได้ portfolio ของผลงานการทำงานเนี่ยครับ ก็เป็นประสบการณ์ของเขานะครับสามารถต่อยอด
งานแกะสลักน้ำแข็ง
ก็ได้รับโอกาสมาครับก็อยากจะมาคิดว่าหาประสบการณ์นะครับการแกะสลักน้ำแข็ง
ทำไมถึงสนใจเข้ามาในงานแกะสลักคะ
มันน่าจะเริ่มต้นจาก พวกที่เรียนวิชา วิจิตรศิลป์อยู่แล้วครับแล้วก็ มันก็มีวิชาที่เกี่ยวกับปั้นที่อาจารย์ เม้งแกเป็นคนสอนอยู่แล้วด้วย แล้วก็คือ ก็ ทางวิทยาลัยอาชีวะ แล้วก็ของประเทศไทยก็ทำเรื่องแกะสลักหิมะมาที่ประเทศจีนทุกปีอยู่แล้ว เหมือนก็ที่หยุดไปก็ในช่วงโควิดนะ ก็เลยหยุดว่างเว้นแล้วก็มาปีนี้ก็เริ่มต้น ใหม่ เย็น
หนาวมาก
เย็น ทั้งเย็นทั้งหนาว
เตรียมพร้อมยังไงบ้างทั้งในเรื่องของฝีมือร่างกายแล้วก็จิตใจ
คือต้องคิดตลอดว่า เรามาเพื่อชนะ
อ่า
เราไม่ได้มาเพื่อแพ้
ค่ะ มาเพื่อมงนี้เท่านั้น
ใช่มาเพื่อมงครับ แล้วก็ก่อนที่จะมาก็ในช่วงเวลาสามเดือนก่อนที่จะมาก็คือมีการวอร์มร่างกาย วอร์มออกกำลังกายเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเกี่ยวกับ เอ่อปอดอะไรพวกนี้แล้วก็ จะซักซ้อมที่โรงแกะน้ำแข็ง ครับเอ่อไปใช้น้ำแข็งแท่งนะฮะซึ่งมันจะมีความเอ่อนิ่งกว่าเวลาดูดูหน้างานใช่ไหมครับมาถึงหน้างานเขาก็จะมีการ
ค่ะ
เล็งไว้ก่อนว่าตรงนี้ต้องตัดตรงไหน แต่งตรงไหนก่อน
แต่ว่างานศิลปะมันช่วยหล่อหลอมเรา
งานศิลปะนี่จะสร้างเหมือนกับเอ่อความสามัคคีฮะถ้าถ้าเป็นงานกลุ่ม แต่ถ้าเป็นงานศิลปะมันคือสิ่งที่ เอ่อทุกคนให้ความสนใจอยู่แล้วว่ามีความสวยงามมี ความ เอ่อ ละเอียดพูดง่ายๆว่าความรู้สึกทางจิตใจส่วนใหญ่
ค่ะภูมิใจไหมคะที่เราได้เป็นตัวแทนของสถาบันแล้วมาแข่งที่นานาชาติ
อ่าภูมิใจมากเลย
เวลาเราแกะสลักไปแล้วมีเพื่อนต่างชาติเขาเดินผ่านไปผ่านมาแล้วเขามองผลงานเราอย่างเงี้ย เรารู้สึกยังไง
รู้ รู้สึกภูมิใจที่ว่าเขามาชื่นเออมาดูชื่นชมอะไรอย่างเงี้ย ชื่นชม
มีโอกาสรอบหน้าจะมาอีกไหม
เอ่อรอบหน้าถ้ามีโอกาสจะมาค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้โชคดีนะคะ
ครับ ครับ